บอสขาอย่าใจร้ายโดยกัลย์กวี บทที่สี่บุญคุณต้องทดแทนทำเขาแค้นต้องชดใช้ เลยเที่ยงคืนแล้วเมื่อรถกระบะสีดำคันโตจอดลงตรงลานหน้าคอนโดมิเนียมหรูหรา
เปลี่ยนใจไหมหนูดาว
คนขับรถถามผู้โดยสารที่นั่งคู่มาด้วยกัน ไม่ค่ะอาเทิดเขามีบุญคุณ หนูดาวต้องชดใช้ให้เขาถามหนูดาวยังเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่น้องชายเขาโดนวางยาอีกถึงจะไม่ได้ตั้งใจแต่ถ้าวันนั้นไม่มีคนช่วยไว้คุณขลุ่ยคงจะแย่ คุณซอรักน้องชายมาก เทิดพงศ์กรรมการผู้จัดการ บี ดับเบิลยู Security มองลูกน้องซึ่งเป็นลูกสาวของเพื่อนร่วมอาชีพที่ล่วงลับไปแล้วด้วยสายตาห่วงใย
วิธีตอบแทนบุญคุณมีตั้งหลายวิธี หนูดาวไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้
เขาอาจจะแค่เรียกมาคุยเฉยๆว่าอยากให้ชดใช้ยังไง อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ค่ะ อีกสักชั่วโมงหนูดาวก็คงได้กลับไปนอนที่หอแล้ว
งั้นให้อารอไหม จะได้รับกลับไปพร้อมกัน
ดึกแล้วหนูดาวไม่รบกวนดีกว่าค่ะอาเทิดจะได้กลับไปพักผ่อนพรุ่งนี้มีงานใหญ่ด้วย เดี๋ยวเรียกแท็กซี่ได้ค่ะ กลางเมืองแบบนี้มีรถวิ่งทั้งคืน ขอบพระคุณค่ะอาเทิดเสมอดาวยกมือขึ้นไหว้อย่างนอบน้อม หนุ่มใหญ่แตะมือที่ศีรษะของคนที่เห็นมาตั้งแต่ยังวัยรุ่นเบาๆ
โชคดีนะหนูดาว
เขามองส่งจนร่างเพรียวบางเดินลับหายเข้าไปในอาคารจึงได้ขับรถออกจากตรงนั้น ในหัวใจเขาหน่วงไปด้วยความรู้สึกเห็นใจลูกสาวเพื่อนร่วมอาชีพ บุญสมเป็นพนักงานระดับสูงในแผนกรักษาความปลอดภัยที่โรงแรม เอส บี เอ็น รู้จักกับเขามานานหลายปีแล้วเพราะต้องประสานงานกันอยู่บ่อยๆถูกอัธยาศัยจนคบหาเป็นเพื่อนกันเขาจึงพลอยได้รู้จักเสมอดาวที่มักมารอพ่อที่ทำงานแต่มาห่างกันไปเมื่อบุญสมเสียชีวิตเขาเสียใจมากเมื่อฝ่ายนั้นป่วยด้วยโรคมะเร็งและเสียชีวิตไป แต่ก็ดีใจที่เดชดนัยรับอุปการะลูกสาวของเพื่อน ไม่คิดเลยว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะเลยเถิดไปได้ถึงขนาดนี้ แม้ใจหนึ่งจะเป็นห่วงคนที่อยู่ในฐานะหลาน แต่ก็ดีใจที่การบังเอิญได้ช่วยเสมอดาวไว้ในวันที่เธอสิ้นหวังอย่างที่สุดนั้น ทำให้ได้รู้ข้อมูลบางอย่างที่ช่วยแก้ปัญหาหัวใจของเขาเองด้วย เสมอดาวยืนหันข้างให้ประตูลิฟต์ มองผ่านผนังกระจกออกไปยังแสงไฟของตึกสูงและถนนหนทางกลางเมืองหลวงที่ไม่เคยหลับไหล มือสองข้างกำแน่น ทั้งตื่นเต้นและหวาดหวั่นไปพร้อมๆกัน เมื่อเครื่องเดินทางแนวตั้งหยุดนิ่งยังชั้นเป้าหมาย หญิงสาวสูดลมหายใจเฮือกใหญ่เพื่อเรียกความกล้า แล้วก้าวเดินไปยังประตูเพียงบานเดียวในชั้นนี้ ลองแตะนิ้วที่ดิจิทัลล็อก พบว่าประตูเปิดออกอย่างง่ายดาย นึกแปลกใจที่เดชดนัยไม่ลบลายนิ้วมือของเธอออกจากระบบ ทั้งที่เขาเคยกล่าวหาเธอร้ายแรงถึงเพียงนั้น ห้องโถงที่มีเพดานสูงเย็นฉ่ำและค่อนข้างมืด ผนังกระจกไร้รอยต่อเปิดม่านไว้ ทำให้เห็นแสงไฟด้านนอกพร่างพราว ห้องเงียบสนิทจนอดคิดไม่ได้ว่าเจ้าของห้องอาจจะรอจนหลับไปแล้ว จนกระทั่งได้ยินเสียงทักขึ้นในความมืด
มาช้า
ก็บอกแล้วนี่คะ อุ๊ย ยังไม่ทันจะพูดจบประโยคก็ถูกกอดและดันตัวจนหลังพิงอยู่กับผนังห้อง กระเป๋าที่ถือมาหล่นลงกับพื้น เพราะกลิ่นหอมและอ้อมกอดที่คุ้นใจเธอจึงไม่ตกใจ แต่ก็ยอมให้กอดรัดเพียงครู่เดียวก่อนจะเอ่ยปาก เปิดไฟดีไหมคะ แล้วมาคุยกัน
ไม่คุย
เดชดนัยตอบเสียงพร่าอยู่ข้างหู ฟันคมงับเบาๆที่ใบหูนิ่ม บอส เออ คุณเดชดนัย ขอความกรุณาด้วยค่ะ พยายามเลือกคำที่สุภาพที่สุดแล้ว ตอนที่เอนใบหน้าหนีคนรุกราน พลางใช้มือยันที่อกกว้าง
ได้จะกรุณาให้หนักๆเลย
เสมอดาวสะดุ้งเมื่อข้างลำคอถูกดูดเม้ม ความรู้สึกทั้งเจ็บและเสียวซ่านปะปนกันจนแยกไม่ออก มือหนึ่งดันอกกว้าง อีกมือต้องรีบคว้ามือใหญ่ที่กำลังคลึงเคล้าอกนุ่ม แถมยังต้องพยายามหุบขา เพื่อไม่ให้ขาเปลือยของเขาสอดแทรกเข้ามาได้ คิดว่าใจแข็งต้านทานอีกฝ่ายได้แน่แล้ว แต่พอริมฝีปากที่มีกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆประกบลงมา หญิงสาวก็ตัวอ่อน เปิดริมฝีปากออกรับการจู่โจมนั้นอย่างปรีดา และถึงกับเป็นฝ่ายสอดมือเข้าไปในสาบเสื้อคลุม เพื่อดึงทึงให้หลุดออกจากเนื้อตัวแข็งแน่นของเขา แย่แล้ว เธอดิ้นรนผลักร่างหนาหนักที่ฟุบหน้าหอบหายใจอยู่ข้างหูให้ออกห่าง เพื่อจะลงยืนด้วยตัวเอง
มีอะไร
คนที่สัดส่วนอ่อนไหวกลับมาคึกคักอีกรอบกระซิบถาม บอสไม่ได้ไม่ได้เออ ปากอิ่มเม้มแน่นสีหน้าหวั่นวิตกสุดขีด
สดสดเนี่ยดีเป็นบ้าเลยเธอว่าไหม
ไม่ไม่นะไม่ดีเลยทั้งเสี่ยงโรคทั้งเสี่ยงท้อง ทำไมคุณทำแบบนี้
ลืม
เขาตอบง่ายๆ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลืมแล้วก็ช่างมัน
ไม่นะไม่ ดาวเอิบ ดิฉันจะไม่นอนกับคุณอีกแล้ว เธอพยายามทำเสียงขึงขังสีหน้าขรึม เดชดนัยมองผู้หญิงผมยาวรุ่ยร่ายดวงตายังเยิ้มด้วยแรงพิศวาสริมฝีปากบวมเป่งเพราะรอยจูบเสื้อผ้าถูกทึ้งจนหลุดลุ่ยแล้วอดยิ้มไม่ได้ คุณขำอะไรคะ คราวนี้เขาถึงกับหัวเราะเมื่อแม่ตัวบางถลึงตาใส่
จริงเหรอ
เขาถามเสียงนุ่มยิ้มออกมาเต็มที่ อะไรจริงคะคนที่ตาพร่าเพราะยิ้มหล่อๆถามกลับราวละเมอลืมไปหมดว่าบทสนทนาก่อนหน้านี้คืออะไร
ที่บอกว่าจะไม่นอนกับฉันแล้ว
ดวงตาเขากวาดอ้อยอิงลงมายังเนื้อตัวที่อยู่ในสภาพไม่เรียบร้อยเมื่อกี้ไม่นับเสมอดาวแหวใส่ ดิฉันไม่ทันตั้งตัว เห็นดวงตาเต้นระริกแล้วความเกรงใจที่เขาเป็นไม่สิเคยเป็นเจ้านายหายไปหมด
ตอนนี้คือตั้งตัวได้แล้ว
คนที่ติดกระดุมเสื้อครบรูดกระโปรงลงเรียบร้อยพยักหน้ารับขยับจะเบี่ยงตัวหนีออกจากผนังไม่คาดคิดเลยว่าเดินไปได้ไม่ถึงสองก้าวก็ถูกรวบตัวขึ้นปล่อยนะปล่อยบอสคนซอคนบ้าปล่อยเดี๋ยวนี้ ร่างใหญ่โตสะดุ้งกับเรี่ยวแรงที่มากเหลือเชื่อแต่ยังกัดฟันแบกร่างนุ่มไปโยนลงบนเตียงในห้องนอนใหญ่แบบไม่เบามือนักเสมอดาวพลิกตัวลุกขึ้นนั่งอย่างว่องไวคุณจะทำอะไร
พิสูจน์ไง
เขาตอบตอนที่เดินเข่าจากปลายเตียงเข้ามาหาหยุดนะคุณเดชดนัย คุณให้ดิฉันมาคุยเรื่องข้อตกลงชดใช้ความผิดเรื่องน้องชายคุณไม่ใช่มา มาเพื่อทำแบบนี้เสียงที่โต้แย้งสั่นสะท้านด้วยความเขินอายกับวาจาตรงแสนตรงนั่น
ก็นี่ไงข้อตกลงฉันบอกเธอแล้วว่าไม่ได้ต้องการให้เธอติดคุก ไม่อยากได้เงินของเธอ แล้วก็บอกชัดๆว่าต้องที่นี่เท่านั้นเมื่อเธอตัดสินใจมาก็แสดงว่าตกลงยอมชดใช้ความผิด
หมายความว่า คุณต้องการให้ดิฉันชดใช้ด้วยการนอนกับคุณ
ใช่
คนบ้ากามเธออดบ่นไม่ได้ตอนที่กระถดตัวหนี
อะอะ หนีเหรอแปลว่าจะหนีความรับผิดชอบหนีคนที่ส่งเธอเรียนมาสี่ปี
คำพูดนั้นทำเอาเสมอดาวชะงักจริงสิไม่ใช่แค่ชดใช้ความผิดเรื่องที่ดุริยะน้องรักของเขาถูกวางยาเท่านั้น แต่ผู้ชายคนนี้ยังอุปการะเธอมานับตั้งแต่พ่อเธอเสียชีวิต บุญคุณก็ต้องทดแทนแถมทำให้เขาแค้นก็ต้องชดใช้ความผิดด้วยสินะคิดได้แบบนั้นเลยตัดสินใจถาม นานแค่ไหนคะ
อะไรนานแค่ไหน
คนที่กำลังเพลินกับการไล่ถอดถึงเสื้อผ้าสาวถามดิฉันต้องชดใช้ความผิดนานแค่ไหนคะถามกลับพลางพยายามปกป้องอธิปไตยของตัวเองไปด้วย
ไม่รู้สิ
เขาตอบส่งๆเพราะกำลังมุ่งมั่นกับงานตรงหน้า เสมอดาวปัดป้องจนอ่อนใจจนต้องยอมให้มือใหญ่ลูบล้วงไปทั่วเธอสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วบอกเสียงหนักแน่น ถ้าคุณแต่งงานเรื่องนี้ต้องจบ
ดีล
เอ็ม ดี หนุ่มตอบรับทันทีไม่มีท่าทางลังเล ดีค่ะปากรับว่าดีแต่ในใจทั้งโล่งและใจหายแบบแปลกๆแม้เธอไม่ได้เฉียดกลายมาใกล้เขาแต่ยังติดตามข่าวของเขาอยู่เป็นระยะ ถ้าดูจากการที่สาวสวยไฮโซอย่างเอลิดาเที่ยวไปเที่ยวมาที่โรงแรมแสดงความเป็นเจ้าของเดชดนัยมาร่วมปีแล้วออกงานด้วยกันบ่อยครั้งกว่าผู้หญิงคนอื่นๆแถมในข่าวซุบซิบยังบอกว่าฝ่ายหญิงสนิทสนมกับครอบครัวของเขามาก สองคนคงจะมีข่าวดีด้วยกันเร็วๆนี้เธอคงไม่ต้องอยู่ในสถานะแบบนี้นานนัก มันทั้งโล่งใจและเจ็บปวดไปพร้อมๆกัน แต่นั่นเป็นเรื่องของอนาคตเธอต้องจัดการเรื่องในปัจจุบันนี้ก่อน และเรื่องนี้ต้องเป็นความลับให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ โดยเฉพาะคุณเอลิดาผู้หญิงที่ไหนก็ต้องเสียใจทั้งนั้นถ้ารู้ว่าคนของตัวมีคนอื่นซุกซ่อนไว้ แต่เมื่อเธอเลี่ยงความสัมพันธ์นี้ไม่ได้สิ่งที่ทำได้ก็คือการปกปิดไว้เป็นความลับเดชดนัยชะงักเขาอ้าปากคล้ายจะพูดอะไรบางอย่างแต่แล้วก็เปลี่ยนใจ บอกเพียงสั้นๆว่า
ดีล หมดเรื่องแล้วใช่ไหม
ประโยคหลังลดเสียงลงกลายเป็นกระซิบกระเส่าอยู่ข้างหูกว่าจะได้ล้มตัวลงนอนจริงๆฟ้าก็ใกล้จะสว่างแล้ว เหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียเสียจนหลับพับทันทีที่หัวถึงหมอน ไม่รู้ตัวเลยว่าถูกวนเวียนจูบหอมถูกตะกองกอดไว้แนบแน่นราวกับเป็นของรักที่ทำหายแล้วเพิ่งได้คืน บอสขาอย่าใจร้ายโดยกัลย์กวีบทที่ห้าลูกหนี้ใจกล้า ภานุพงศ์พยายามฝืนทำหน้านิ่งไร้ความรู้สึก และยืนให้ห่างจากประตูห้องนอนใหญ่ของเจ้านายทั้งที่เขาอยากจะเข้าไปยืนแนบหูใกล้ๆเพื่อจะได้ยินว่าเดชดนัยกับเสมอดาวกำลังเถียงกันด้วยเรื่องอะไร ห้านาทีต่อมาเขาก็ได้คำตอบแต่ไม่ใช่กับคำถามที่ว่าสองคนนั้นเถียงกันด้วยเรื่องอะไรแต่เป็นเรื่องผลการเจรจาต่างหาก เมื่อดูจากสีหน้าของเจ้านายแล้วเขามั่นใจว่ายกนี้ฝ่ายหญิงน่าจะชนะ เดชดนัยเดินหน้าบึ้งกระแทกเท้าออกมาจากห้องนอนใหญ่ มีเสมอดาวเดินหน้านิ่งถือสูทตามมาติดๆแต่พอหันมาเห็นเขาหญิงสาวชะงักและมีสีหน้าเก้อเขินก่อนจะยกมือไหว้ทักทาย สวัสดีค่ะคุณนุ เขายกมือรับไหว้ยังไม่ทันเสร็จนายใหญ่ก็ทะลุกลางปล้องขึ้นมา
อาหารเช้าได้ตามที่สั่งไหม
เมื่อเขาตอบรับก็กระแทกเท้าไปนั่งที่หัวโต๊ะ เสมอดาววางเสื้อสูทพาดไว้ตรงชุดรับแขกแล้วเดินเข้าครัวจัดกาแฟมาเสิร์ฟ ตักแบ่งอาหารจากจานกลางเลื่อนมาวางตรงหน้าคนหน้าบึ้ง ภานุพงษ์เกือบหัวเราะออกมาเมื่อเจ้านายนั่งกอดอกทำท่าปั้นปึ่งต้องให้สาวคะยั้นคะยออยู่พักถึงจะยอมตักอาหารเช้าเข้าปาก เป็นท่าทางของลูกชายคนโตที่มีคุณหญิงแม่และน้องสาวอีกสองคนคอยแย่งกันเอาอกเอาใจ และเขาเคยเห็นแบบนี้ครั้งล่าสุดเมื่อตอนเจ้านายยังเป็นหนุ่มน้อยส่วนเขาก็เด็กกว่านั้นนิดหน่อย เลขาหนุ่มเดาว่าที่เดชดนัยมีท่าทางอย่างนี้น่าจะเพราะถูกเสมอดาวขัดใจด้วยเรื่องอะไรสักอย่าง และใช่เขาเดาถูก
เด็กดื้อเด็กโง่
เจ้านายเขาระเบิดออกมาตอนที่นั่งกอดอกหน้าบึ้งอยู่ในรถ มองอดีตเด็กในอุปการะขึ้นแท็กซี่ออกไป
ให้ตามไหมครับ
ภานุพงษ์ถาม
ไม่ต้อง
ปลายเสียงยังกระแทกนิดๆแสดงว่าอารมณ์ยังไม่คงที่
เดี๋ยวมีประชุมกับทางสิงคโปร์ จริงด้วย
เลขาที่เน้นงานดูแลความปลอดภัยและประสานงานในประเทศเป็นหลักเพิ่งนึกได้แต่ก็อดคิดต่อไม่ได้ว่าถ้าไม่มีประชุมคงให้ตามสาวไปแน่ๆ เขาออกรถแล้วขับตรงไปยังโรงแรม เอส บี เอ็น ทันที น่าแปลกที่ตลอดทางห้องโดยสารเงียบกริบ เจ้านายของเขากลับไม่พูดอะไรออกมาสักคำทั้งที่ปกติมักจะเล่าโน่นนี่ให้ฟังตามประสาคนที่ทำงานด้วยกันมานาน เดชดนัยต้องรวบรวมสมาธิอย่างมากเพื่อให้การประชุมทางไกลกับคู่ค้าต่างประเทศตลอดครึ่งวันเช้าผ่านพ้นไปด้วยดีพอกดตัดสัญญาณการติดต่อเขาจึงรู้สึกเหมือนหมดแรง ทั้งหมดนี่เป็นความผิดของเสมอดาวและยายเด็กนั่นต้องชดใช้อย่างสาสม เปล่าหรอกนะไม่ใช่เพราะกิจกรรมเร่าร้อนที่ทำเตียงแทบลุกเป็นไฟและทำให้เขาได้นอนไปแค่สามชั่วโมง ผู้ชายอายุเกินสามสิบมานิดเดียวและออกกำลังสม่ำเสมอแบบเขาแถมยังไม่ได้นอนกับใครมาตั้งครึ่งปีแค่นี้ถือว่าปกติมาก แต่ที่ทำเอาเขาหงุดหงิดจนเสียสมาธิในการทำงานก็เพราะความดื้อรั้นของเด็กนั่นต่างหาก
วันนี้ไปลาออกจากงานซะ ได้เงินเดือนเท่าไหร่ฉันเพิ่มให้เป็นสามเท่า
จำได้ว่าเขาบอกด้วยเสียงนุ่มนวลหน้าตาใจดีที่สุดแล้วแต่เสมอดาวกลับปฏิเสธ ดิฉันขออนุญาตทำงานต่อค่ะ เขาอ้าปากเตรียมจะขึ้นเสียงแต่พอเห็นแววจริงจังไม่ผ่อนปรนในดวงตากลมโตนั่นเลยข่มความหงุดหงิดลง
ก็ได้ ยอมให้ทำงานต่อก็ได้แต่ต้องไม่กระทบเรื่องของเรา
ได้ค่ะ ดิฉันสัญญาว่าเรื่องของเราจะเป็นความลับ จะพยายามเลี่ยงงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับเครือ เอส บี เอ็น ถ้าเราบังเอิญเจอกันที่อื่น ดิฉันจะไม่เข้าใกล้คุณในระยะสิบเมตร จะไม่ทำท่าว่ารู้จักคุณ
ดี
เขาจำได้ว่ากัดฟันกระแทกเสียงต่อไป ทั้งที่ข้างในใจหงุดหงิดหนักขึ้นอีก เพราะยายเด็กโง่นี่เข้าใจผิดประเด็น เขาหมายถึงเธอต้องทำตัวให้ว่างสำหรับเขาต่างหากเล่ายายซื่อบื้อเอ้ย คงต้องบอกอะไรกันให้ชัดเจนกว่านี้
งั้นวันหยุดนี้เก็บข้าวของให้หมดจะได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะให้นุไปช่วยขนของ
แล้วเขาก็แทบจะจับบ่าบางๆนั่นเขย่าเมื่อเจ้าตัวส่ายหน้า แบบนั้นคงไม่สะดวกค่ะ เวลางานของดิฉันไม่แน่นอน และยังต้องฝึกฝนร่างกายให้พร้อมทำงานตลอดด้วย อยู่หอพักเดิมจะดีกว่าค่ะ ขออนุญาตชดใช้ความผิด และหนี้บุญคุณเท่าที่เวลาว่างเราตรงกัน ได้ไหมคะ
แล้วกี่ชาติถึงจะใช้หนี้หมดฮะแม่คุณ
ถ้างั้นก็ใช้หนี้เป็นตัวเงินด้วยจะได้ไหมคะ จะได้หมดหนี้เร็วๆ เรื่องค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายตลอดสี่ปี ดิฉันบันทึกข้อมูลไว้หมด
ใครอยากได้เงินของเธอ
เขาจำได้ว่าแทบจะตะโกนใส่หน้าใสๆนั่น
ยังใช้บัญชีเดิมใช่ไหม
เขาหยิบโทรศัพท์มาเตรียมจะกดโอนเงินรับขวัญให้ แล้วชะงักกึก เมื่อได้ยินเสียงอ่อนๆตอบกลับมา ไม่ได้ใช้บัญชีนั้นแล้วค่ะ เพราะว่าที่ทำงานใช้ธนาคารอื่น
บอกเบอร์บัญชีใหม่มา
ถ้าบอส เธอเรียกเขาแบบที่ชอบเรียกแล้วชะงักไป ถ้าคุณจะกรุณาขอใช้เงินส่วนนี้ทยอยหักลบหนี้กันไปจะได้ไหมคะ
บ้าหรือเปล่าทำอย่างกับผู้หญิงขายเออ
เขาเก็บถ้อยคำร้ายกาจนั่นกลับลงคอเพราะกลัวอีกฝ่ายสะเทือนใจ แต่เมื่อมองดวงหน้าเผือดก็รู้ว่าไม่ทันเสียแล้ว เป็นอันว่าคุณตกลงแล้วนะคะ แล้วร่างเพรียวบางนั่นก็หมุนตัวเตรียมจะเดินออกนอกห้องนอน เขารีบคว้าแขนไว้แล้วพยายามอีกครั้ง
แทนตัวเองว่าดาวเหมือนเดิมเข้าใจไหม
ได้ค่ะ รอยยิ้มอ่อนๆนั่นทำให้เขาเผลอยิ้มตามแต่พอนึกได้ว่าที่พูดกันมาทั้งหมดนี่เธอยอมเขาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้น อารมณ์โมโหเลยพุ่งขึ้นมาอีกรอบ จนถึงตอนนี้เขายังหงุดหงิดไม่หาย และคืนนี้เด็กนั่นต้องชดใช้ หลายวันต่อมาอารมณ์ของเดชดนัยไม่ดีขึ้นเลยเพราะตัวการที่ทำเขาเป็นแบบนี้ไม่ยอมโผล่หน้ามาชดใช้ความผิด เสมอดาวส่งไลน์มาบอกว่าติดงานใหญ่และไม่สะดวกจะมาพบ พอถึงวันที่ห้าอารมณ์ของเขาใกล้ถึงจุดระเบิดแล้วและตั้งใจว่าวันนี้จะต้องตามไปลากตัวยายเด็กนั่นกลับไปที่พักให้ได้แต่กลับเจออุปสรรคสำคัญที่เลี่ยงไม่ได้แม่ของเขาเอง คุณหญิงกำมลาศขอร้องกึ่งบังคับให้เขาออกจากที่ทำงานในเย็นวันศุกร์เร็วกว่าปกติ เพื่อไปรับเอลิดามาที่เรือนพัฒนารา คฤหาสน์ที่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดของต้นตระกูลคุณหญิงกำมลาศและเขาต้องติดอยู่ที่นี่อีกนานอาจจะรวมถึงวันพรุ่งนี้ทั้งวัน
เป็นอะไรไปครับพี่ชายมานั่งหน้าหงิกอยู่คนเดียว
ดุริยะน้องชายคนเล็กทรุดตัวลงนั่งพลางเอ่ยถามเสียงกลั้วหัวเราะ
โดนบังคับให้มาดี แล้วเราล่ะเต็มใจอยู่ร่วมงานนักหรือไง
ถามกลับด้วยเสียงเอ็นดูความหงุดหงิดหายไปเกินครึ่งเมื่อเห็นสายตาชื่นชมรักใคร่และท่าทางประจบประแจงของน้องชายคนเล็กที่เขารักมาก
ผมอะเต็มใจครับมาดูคนสวยใครๆก็อยากมา น่าเบื่อ โอ้ยปวดใจแทนคุณเฟย์
หนุ่มหน้าใสวัยยี่สิบต้นกุมอกสีหน้าเจ็บปวด พี่ชายอดยิ้มไม่ได้เมื่อเห็นท่าทางนั้น
เกี่ยวอะไรกับเขา นอนดูนอนเลย
น้องชายชี้มือไปตรงกลุ่มผู้หญิงสี่ห้าคนที่ยืนคุยกันอย่างสนิทสนม
คุณหญิงอาจจะกำลังคุยกับคุณยมนพรเรื่องหาฤกษ์แต่งงานให้พี่ซอก็ได้นะ
เดชดนัยถอนหายใจจริงของน้องชายแม้คุณหญิงกำมลาศจะไม่ได้เอ่ยปากเรื่องนี้จริงจังแต่ก็พยายามหาโอกาสให้เขาได้ใกล้ชิดเอลิดาอยู่ตลอด เขาอดคิดไม่ได้ว่าการจัดงานเดินแบบผ้าไทยสี่ภาคเพื่อสนับสนุนกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองโดยให้เอลิดามาเดินแบบในชุดฟินาเล่นี้อาจมีเบื้องหลัง
วันนี้แค่ซ้อม ไม่รู้จะให้พี่มาทำไมเสียเวลาทำงาน
และเสียเวลาสำราญกับคนที่หมายตาไว้ด้วย
แต่ก็ช่างเถอะ
เขาโบกมือให้น้องชาย
ถือว่าทำให้แม่สบายใจ ว่าแต่เราเถอะ ได้ข่าวว่าคุณหญิงท่านพาไปกินข้าวกับสาวมาหลายบ้านแล้วไม่ใช่หรือไง ก็เพราะใครล่ะครับ
น้องชายโวยวาย
คุณหญิงท่านคงอยากเลี้ยงหลานแต่ไม่กล้าไปยุ่งกับพี่ซอความซวยเลยมาลงที่ผม
หนุ่มหน้าใสทำหน้ายุ่ง
จะให้วุ้นมาเป็นไม้กันหมาสักหน่อยก็ดันไปตกหลุมคนแก่ซะได้
เขาพูดถึงเพื่อนสนิทที่เป็นอดีตเชฟของโรงแรม เอส วี เอ็น
ก็คนหนุ่มมันไม่มีน้ำยานี่หว่า
เดชดนัยขยี้หัวทุยของน้องชายคนเล็กเบาๆ ดุริยะเป็นลูกหลงของพ่อแม่อายุห่างจากเขาถึงสิบปี ตอนเล็กๆเป็นเด็กชายตัวขาวจ้ำม่ำยิ้มเก่งอารมณ์ดีและติดพี่ชายคนโตอย่างเขาแจ เขาที่เบื่อการเล่นกับน้องสาวอีกสองคนที่อายุห่างกันไม่มากนัก จึงดีใจมากที่มีน้องชายมาเป็นเพื่อนเล่นสองคนเลยสนิทสนมกันมาจนโต การที่มีคนบังอาจคิดร้ายวางยาดุริยะเมื่อครึ่งปีที่ผ่านมาจึงเป็นเรื่องที่ทำเขาโกรธหนักมาก เขาสั่งให้ทนายความเล่นงานคนที่เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุด ยกเว้นเสมอดาวไว้เพียงคนเดียวนั่นก็เพราะเขามีเหตุผลส่วนตัวที่ไม่อยากจะบอกใคร
พูดถึงคนแก่ คนแก่ก็มาเชียว
น้องชายของเขาบ่นพึมพำมองไปยังผู้ชายตัวสูงใหญ่ที่กำลังคุยกับคุณหญิงกำมลาศ
แปลกมาก อะไรแปลก
เขาอดถามไม่ได้
ก็พวกชุดดำคราวนี้มีผู้หญิงด้วย น่าคุ้นมาก เฮ้ย นั่นมันยายดาวตก เด็กในสังกัดพี่ซอไม่ใช่เหรอ ทำไมไปอยู่กับพวกนั้นได้ ที่หายหน้าไปนานก็เพราะลาออกจากโรงแรมไปทำงานที่อื่นนี่เอง
แม้จะสะดุดหูกับคำว่าเด็กในสังกัดเหมือนคนพูดรู้อะไรบางอย่างแต่เอ็มดีหนุ่มปล่อยผ่านไปก่อนและรีบหันไปทางกลุ่มคนที่น้องชายบอกเขาสบตากับเป้าหมายเข้าพอดีราวกับว่าเสมอดาวเองก็มองมาทางเขาอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ภานุพงศ์บอกเขาแล้วว่าเสมอดาวทำงานกับ บี ดับเบิลยู Security ซึ่งแม้จะเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยที่เพิ่งตั้งมาไม่กี่ปีแต่เพราะอยู่ในกลุ่มบริษัทวงพิมานที่มีธุรกิจครอบคลุมหลายด้านมีเงินหมุนเวียนหลายพันล้านบาท บริษัทนี้จึงเติบโตแบบก้าวกระโดดได้รับความไว้วางใจจากบริษัทชั้นนำให้วางระบบรักษาความปลอดภัยฝึกฝนบุคลากรและแน่นอนว่าโรงแรม เอส บี เอ็น และที่บ้านเขาก็ใช้บริการของที่นี่ด้วย คงเพราะที่ทำงานใหม่ของเสมอดาวเป็นมืออาชีพด้านรักษาความปลอดภัยนี่เองนักสืบของเขาจึงหาตัวเธอไม่พบอยู่นานถึงหกเดือนจนกระทั่งเธอเดินเข้ามาในโรงแรมของเขาเอง เขาลุกพรวดเดินตรงเข้าไปยังกลุ่มคนชุดดำเกือบลืมทักทายเทิดพงษ์ที่อาวุโสกว่าและถือเป็นคนคุ้นเคยเพราะมัวแต่มุ่งไปหาเป้าหมาย เสมอดาวยกมือไหว้เขาด้วยท่าทางอ่อนน้อมแต่ห่างเหินเหมือนคนไม่รู้จักกันและรีบผละออกไปพร้อมหนุ่มชุดดำอีกหลายคน เขารีบเดินตามแต่กลับต้องหยุดชะงักเพราะเสียงทุ้มๆของคนอาวุโสกว่า
มีอะไรจะสั่งการกับทีมรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมหรือเปล่าครับคุณซอ
เทิดพงษ์เอ่ยถาม
ไม่คือ
เขาอึกอักไม่รู้อุปทานหรือเปล่าทำให้เขาเห็นว่าอีกฝ่ายมองมาเหมือนรู้ทัน
ไม่มีอะไร ผมขอตัวไปหาคุณแม่ก่อนนะครับ
เขาบอกแล้วเดินจากมาไม่ได้ตรงไปหาคุณหญิงกำมลาศแต่เลือกเดินไปสงบใจบนสะพานไม้ที่ทอดยาวไปถึงกลางบึงบัว หยิบกล่องโลหะสี่เหลี่ยมออกมาจากด้านในกระเป๋าเสื้อสูท เปิดออกแล้วดึงบุหรี่ออกมาหนึ่งมวนจุดสูบแล้วยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเพื่อรวบรวมสมาธิ เพียงครู่เดียวเมื่อคิดอะไรออกเขาจึงดีดบุหรี่ที่เหลือเกินครึ่งมวนลงไปในบึงแล้วเดินอย่างรวดเร็วไปยังสถานที่ที่หมายตาไว้ ถ้าโชคดีเขาจับตัวยายเด็กดื้อนั่นได้จะได้จัดการลงโทษอย่างสาสมฐานที่ก่อกวนใจจนทำให้เขาไม่มีสมาธิกับงานตลอดสัปดาห์นี้ หลังได้ข้อมูลมาจากหัวหน้าแม่บ้านและสั่งการอะไรบางอย่างแล้วเดชดนัยเดินขึ้นชั้นสองของคฤหาสน์ทางบันไดด้านหลังที่อยู่ติดสวน เดินไปยังห้องที่จะใช้ในวันงานพรุ่งนี้ ห้องพักชั้นสองของคฤหาสน์ที่อยู่ติดบันไดกลางตอนนี้ค่อนข้างมืด เพราะประตูหน้าต่างถูกปิดไว้ทุกด้านหลังจากแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดและจัดพื้นที่เรียบร้อยแล้ว มองภาพรวมห้องนี้งดงามตามแบบสถาปัตยกรรมโบราณยกเว้นเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่ที่เพิ่งถูกนำมาติดตั้งไว้ที่ดูไม่เข้ากับห้อง บ้านนี้เป็นบ้านเก่าไม่มีคนอยู่อาศัยเต็มเวลามานานแล้วเพราะเจ้าของบ้านต่างล้มหายตายจากไปหมด ลูกหลานก็มีบ้านของตัวเองกันทั้งนั้นห้องที่ใช้ประจำและปรับปรุงให้ติดเครื่องปรับอากาศจึงมีเพียงห้องชั้นล่างที่เปิดเป็นที่ทำการมูลนิธิ เมื่อต้องใช้งานห้องนี้ชั่วคราวทีมงานจึงเลือกใช้วิธีนี้เพื่อไม่ให้กระทบกับโครงสร้างของห้อง ก่อนหน้านี้ทีมรักษาความปลอดภัยเข้ามาสำรวจและติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นไว้แล้วรวมทั้งตรวจสอบตู้เซฟขนาดเล็กที่ฝังไว้กับผนังด้านหลังภาพวาดสีน้ำมัน ที่ต้องเปิดใช้ตู้นิรภัยเก่าที่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วเพราะบรรดานางแบบกิติมศักดิ์ต่างก็ขนเครื่องประดับราคาแพงมาสวมในงานนี้ เอลิดาเองก็จะนำเครื่องเพชรคอลเลกชันล่าสุดของแบรนด์เจมม่าธุรกิจของครอบครัวมาสวมกับชุดฟินาเล่ด้วย เรียกว่างานนี้ได้ทั้งภาพลักษณ์ที่ดีและยังอาจจะได้ลูกค้ากระเป๋าหนักอีกด้วย เอ็ม ดี หนุ่มยืนหลบมุมรออยู่หลังตู้ไม้สักขนาดใหญ่ ตอนที่ประตูเปิดออกและคนที่เขารอเดินเข้ามาเพียงลำพัง ยังไม่ทันที่ฝ่ายนั้นจะเปิดสวิตช์ไฟเขาก็จู่โจมเข้าใส่ทันที
ไหนว่าจะอยู่ให้ห่างจากเครือ เอส บี เอ็น ไง ไม่ทันไรวิ่งมาถึงบ้านแม่ฉันเลย
บอส เสมอดาวอุทาน
คิดเบี้ยวหนี้หรือไง หายหน้าไปห้าวัน ถ้าวันนี้ฉันไม่มาที่นี่จะได้ตัวเธอไหม ตอบ
ดิฉัน อุ๊ย พูดได้แค่นั้นก็ร้องออกมา เมื่อโดนทายาทเจ้าของบ้านจูบปิดปากเสียเฉยๆ คนถูกลวนลามไม่ได้อยู่เฉย ทั้งผลักทั้งดันแต่ไม่ได้ผล ร่างหนาหนักกอดกระชับไว้แน่น จูบเสียจนริมฝีปากเธอเห่อชาไปหมด คุณโซ เผลอตัวตวาดเสียงสั่น เมื่อผลักคนฉวยโอกาสออกห่างตัวได้สำเร็จ
ไม่กลัวคนได้ยินเสียงแล้วตามเข้ามาดูหรือไง เห็นผมเผ้ายุ่งเหยิงแบบนี้ เขารู้หมดว่าเธอแอบมาทำอะไรตรงนี้
บริการสาวถอนหายใจรู้ว่าเถียงไปก็เท่านั้น เธอเปิดสวิตช์ไฟเดินไปที่หน้ากระจกแล้วรีบจัดการตัวเองจนเรียบร้อย จากนั้นก็หันมาพูดกับเจ้าหนี้หน้าเลือด ด้วยเสียงสงบและสุภาพอย่างยิ่ง ราวกับเรื่องถึงเนื้อถึงตัวเมื่อสักครู่ไม่เคยเกิดขึ้น ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวก่อนนะคะ ยังมีงานอื่นต้องทำอีกมาก จากนั้นก็เปิดประตูออกจากห้องอย่างว่องไว เดชดนัยที่ยืนอึ้งเพราะท่าทีเฉยเมยนั้นเพิ่งได้สติ รีบร้อนเปิดประตูตามออกมา แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงัก เพราะชายชุดดำสามคนที่ยืนอยู่แถวนั้นหันมองเขาเป็นตาเดียว
ฝากไว้ก่อนเธอยายดาวตก เสร็จงานแล้วโดนแน่
คนที่ไม่รู้ตัวว่าเผลอเรียกเด็กในสังกัดตามน้องชาย รีบเดินลงบันไดหลังเช่นเดียวกับขามา